สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูประเด็นนี้กันนะคะว่าเป็นผู้ประกันตนจะยื่นขอใช้สิทธิชราภาพได้เมื่อไหร่นะคะ ต้องรออายุครบ หกสิบ ปีทุกมาตราไหมนะคะ มีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ถามเข้ามาค่อนข้างจะบ่อยเช่นเดียวกันนะคะว่าตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีจะอายุครบ หกสิบ ปีนะคะ จะไปทำเรื่องขอรับสิทธิกรณีชราภาพ ดังนั้นก็เลยมาสรุปถึงกรณีการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ว่าจะใช้สิทธิกรณีชราภาพเมื่อไหร่นะคะจำเป็นต้องรอถึง หกสิบ ปีทุกมาตราไหม วันนี้มาสรุปประเด็นนี้ให้รับทราบนะคะ สำหรับข้อมูลที่ควรรู้เกี่ยวกับผู้ประกันตนนะคะผู้ประกันตนเราจะแยกเป็นในส่วนสองส่วนหลักๆ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ เราก็จะมาดูในคุณสมบัติโดยเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี โดยในเงื่อนไขต้องทำงานกับนายจ้าง นายจ้างเป็นคนนำส่งประกันสังคมให้นะคะ โดยจ่ายอัตราร้อยละห้าของค่าจ้างเฉลี่ยนะคะ ของค่าจ้างที่ได้รับต่อเดือนนะคะ ไม่รวม โอ ที โดยสูงสุดที่จะหักนำส่งไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปีหนึ่งก็ไม่เกิน เก้าพัน สำหรับใครที่ทำงาน สองที่ สามที่นะคะ ก็สามารถขอคืนได้หากเดือนหนึ่งจ่ายเกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปีหนึ่งจ่ายเกิน เก้าพัน ก็สามารถทำเรื่องขอคืนกับสำนักงานประกันสังคมได้นะคะ โดยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ จะมี เจ็ดสิบ ประโยชน์ ประกอบด้วยนะคะ สิทธิกรณีเจ็บป่วยนะคะ หรืออุบัติเหตุนะคะ กรณีทุพพลภาพ กรณีตายนะคะ กรณีคลอดบุตรนะคะ กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ และก็กรณีว่างงานนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ใครถึงจะสมัครได้นะคะ ก็คือผู้ประกันตนที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อย่างน้อย สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ออกจากมาตรา สามสิบสาม อาจจะด้วยเหตุลาออกถูกเลิกจ้างหรือสิ้นสุดระยะเวลาการจ้างก็ได้นะคะ โดยต้องแจ้งขอสมัครมาตรา สามสิบเก้า ภายใน หก เดือนนับจากวันที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ และก็จะต้องนำส่งประกันสังคมเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ปีหนึ่ง ไม่เกิน ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจะไม่ได้รับอยู่สิทธิเดียวคือสิทธิกรณีว่างงาน อันนี้คือการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะคะ ต่อมาผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็คือต้องเป็น บุคคลซึ่งไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ไม่ทำงานในส่วนของรัฐนะคะ หรือรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือคนพิการที่ไม่รับรู้สิทธิ์นะคะ นอกนั้นสามารถสมัครได้นะคะ โดยมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปี กรณีเป็นนักเรียนนักศึกษาก็สามารถสมัครเพื่อใช้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ โดยทางเลือกที่หนึ่งจะจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนปีละ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ใช้สิทธิประโยชน์อยู่ สาม สิทธิประโยชน์คือเงินทดแทนกรณีนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือกลับไปรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปก็จะมีเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ มีสิทธิ์ในส่วนของเงินทุพพลภาพนะคะ ก็มีเงินทดแทนการขาดรายได้ตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์กรณีตาย หากตายก็จะได้ค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีเงินสงเคราะห์กรณีตายหากส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่ หกสิบ เดือนขึ้นไปนะคะ สำหรับทางเลือกที่สองนะคะ ก็คุณสมบัติการสมัครเหมือนกันนะคะ ต่างตรงที่จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ใช้สี่สิทธิประโยชน์จะเพิ่มขึ้นมาจากทางเลือกที่หนึ่งก็คือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ ก็คือจ่าย หนึ่งร้อย จะมีเงินสะสมในส่วนของกรณีชราภาพ ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วน ห้าสิบ บาทก็ส่งเข้ากองทุนในส่วนของกรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ และก็กรณีตายนะคะ สำหรับทางเลือกที่สาม คุณสมบัติการสมัครเช่นเดียวกันนะคะ จ่ายเดือนละ สามร้อย ปีละ สามพันหกร้อย บาท ใช้ ห้าสิบ ประโยชน์เพิ่มมาก็คือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ ก็ได้จ่ายไป สามร้อย มีเงินสะสมชราภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็เข้ากองทุน กรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย และก็กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สาม ก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรเดือนละ สองร้อย บาท บุตรคราวละ สอง คนนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปีนะคะ โดยก็มีเงื่อนไขที่จะได้รับสิทธิ์ต่างๆ ก็อยู่ที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบ ซึ่งวันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูรายละเอียดของเงินคืนหรือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพตามที่ถามมานะคะว่า กรณีมาตรา สามสิบเก้า อายุ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวครบ หกสิบ ปีจะไปยื่นเรื่องขอรับสิทธิกรณีชราภาพนะคะ เราต้องบอกก่อนนะคะว่าสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งจะรับบำเหน็จหรือบำนาญนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบ ถ้าจ่ายเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จ โดยเริ่มนับตั้งแต่เริ่มมีกองทุนชราภาพในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาจนถึงวันสุดท้ายที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบก่อนที่จะรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ หากจ่ายเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญรับเป็นรายเดือนตลอดชีวิต และที่สำคัญต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็ต้องลาออกกับนายจ้างหรือสิ้นสุดระยะเวลาการจ้างกับนายจ้างแล้ว นายจ้างแจ้งออก จากประกันสังคม ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ต้องลาออกที่สำนักงานประกันสังคม หากอายุ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ยังส่งเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาททุกเดือน ยังไม่ได้ไปลาออกนะคะ ก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ก็จะยังใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ ต้องไปลาออกที่สำนักงานประกันสังคม พร้อมกับยื่นขอรับสิทธิ์กรณีชราภาพได้เลยนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็จะมีเฉพาะเงินบำเหน็จ แล้วก็มีเฉพาะผู้ประกันตนทางเลือกที่สอง ที่จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย และทางเลือกที่สาม จ่ายเดือนละ สามร้อย เท่านั้น จะรับสิทธิ์ได้ต้องอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ โดยแจ้งความประสงค์ขอลาออกที่สำนักงานประกันสังคม และก็ยื่นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคม เพื่อขอรับสิทธิกรณีชราภาพนะคะ ส่วนกรณีบำนาญสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะไม่มีนะคะ ผู้ประกันตนที่อยู่มาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า เราสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าเรามีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนะคะ โดยเราต้องเข้าแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ของประกันสังคมนะคะ ต้องลงทะเบียนนะคะ ยืนยันตัวตน แล้วก็สมัครสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นสแกนใบหน้าหรือใช้เลขที่บัตรประชาชนหรือรหัสผ่านผ่าน โอ ที พี ทางโทรศัพท์ ทำตามขั้นตอนทั้ง เจ็ด ขั้นตอนเพื่อใช้งานระบบ เอส เอส โอ Plus นะคะ เราก็จะได้ทราบนะคะ เมื่อเราได้รหัสพิน หก ตัวนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบ เราก็จะได้ทราบนะคะว่าเรามียอดเงินสะสมชราภาพเท่าไหร่ และตรงนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าณปัจจุบันเราเกิดสิทธิ์กรณีรับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ แล้วรับบำนาญณปัจจุบันเราสามารถรับได้ที่เดือนละเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราเกิดสิทธิ์กรณีบำนาญนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบสิทธิ์กรณีบำนาญโดยเราเข้าไปที่ปุ่มนะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปพอคลิกเข้าไปเสร็จจะมีเมนูนะคะ ให้เราเลือกที่ทดลองสิทธิ์ เมื่อเราเลือกเมนูที่ทดลองสิทธิ์เข้าไปนะคะ ในนี้ก็จะบอกแล้วว่าเงินสะสมชราภาพเราเท่าไหร่ เราไม่สามารถทดลองสิทธิ์เงินบำเหน็จได้นะคะ เนื่องจากเราส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เพราะเราส่งมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เดือนนะคะ เราก็สามารถทดลองสิทธิ์เงินบำนาญที่จะได้รับ พอคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้น การคำนวณเงินบำนาญที่จะได้รับจากประกันสังคมตรงนี้ เราก็สามารถตรวจสอบยอดเงินบำนาญที่เราจะได้รับต่อเดือนในอนาคตได้นะคะ สำหรับการยื่นขอรับเงินบำเหน็จบำนาญจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า นะคะ ก็สามารถยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งนะคะ นับตั้งแต่วันที่ครบอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ โดยไม่ต้องรอหนังสือจากประกันสังคมก็ได้นะคะ หรือผ่านระบบออนไลน์ของเว็บไซต์ประกันสังคม ซึ่งมีแนะนำคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าสนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ ในกรณีที่ไปยื่นเรื่องที่ประกันสังคมนะคะ เราก็ใช้เพียงบัตรประชาชนของผู้ประกันตนนะคะ ในกรณีที่มีพร้อมเพย์แล้วนะคะ หากยังไม่มีนะคะ เราก็สามารถแนบบัญชีออมทรัพย์ ประกอบด้วยกรุงไทย กรุงศรี กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ทหารไทย ธนชาติ อิสลามแห่งประเทศไทย ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารออมสิน และธกสนะคะ เพื่อยื่นเรื่องขอรับเงินบำเหน็จกับบำนาญนะคะ ในส่วนของการตรวจสอบยอดเงินผ่านเว็บไซต์บำเหน็จชราภาพ กรณีที่เข้าแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Pass อาจจะยืนยันตัวตนไม่ผ่านหรือติดที่ขั้นตอนไหนนะคะ เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบนะคะ โดยในเบื้องต้นเราก็ต้องสมัครสมาชิก ซึ่งในนี้จะสมัครสมาชิกไม่ค่อยจะ ยากเท่ากับในส่วนของแอปพลิเคชัน เพราะใช้แค่ ยืนยันผ่าน โอ ที พี หรือเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบนะคะ เราก็ จะต้องกรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้คลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จนะคะ เราก็อันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ให้เราเลื่อนเมนูนะคะ ไปที่การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพตรงนี้ พอเข้าไปเสร็จนะคะ เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่า เรามียอดเงินสะสมชราภาพแต่ละปีเท่าไหร่ ยอดรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อจะขอรับสิทธิกรณีชราภาพเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีนะคะ การยื่นขอสิทธิชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราก็ยื่นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งนะคะ ตั้งแต่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์โดยอาจจะยังไม่ต้องรอหนังสือนะคะ หรือจดหมายลงทะเบียนนะคะ ก็กรอกเอกสาร สปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับมสี่สิบนะคะ แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชน ถ้ามีพร้อมเพย์แล้วก็ไม่ต้องแนบสำเนาหน้าบัญชีออมทรัพย์ ถ้ามีก็ต้องแนบกรุงไทยกรุงศรีออมสิน และธกสสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ดังนั้นจากประเด็นคำถามนะคะว่าเป็นผู้ประกันตนจะยื่นขอใช้สิทธิชราภาพเมื่อไหร่ ต้องรออายุครบ หกสิบ ปีทุกมาตราไหมนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยู่มาตราไหนนะคะ ถ้าในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า จะขอใช้สิทธิกรณีชราภาพ ต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วนะคะ ถึงจะขอใช้สิทธิ์ได้นะคะ บางท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ หากจะขอใช้สิทธิกรณีชราภาพก็ไม่จำเป็นจะต้องรออายุครบ หกสิบ อายุครบ ห้าสิบห้า ก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้แล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะขอใช้สิทธิกรณีชราภาพ ต้องมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ไปแจ้งลาออกที่สำนักงานประกันสังคมพร้อมขอรับเงินบำเหน็จคืนนะคะ โดยในส่วนของผู้ประกันตนนะคะ มาตรา สามสิบสาม บางท่านนะคะ อาจจะอายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้ว แต่ยังทำงานกับนายจ้างอยู่ ก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ จนกว่าจะลาออกจากนายจากงานนายจ้างแจ้งออกจากประกันสังคมให้ ถึงไปขอใช้สิทธิกรณีชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้ให้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนที่จะรับสิทธิกรณีชราภาพในอนาคตนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ